สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ Sony W77AV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์นะ จะมีระบบ Pro Logic 5.1 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ อยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD FM สัญญาณชัดเจนติด stereo AUX ใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนหน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะตัวนี้ แล้วก็ มีการเก็บสีฝาครอบให้ด้วย จะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยเสียงแจ่มมากครับ ทั้งฟังเพลงระบบคู่หน้าหรือจะฟังเพลงระบบ 5.1 Pro Logic ได้เลยนะ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
กังวล แอบร้องไห้เสียใจ คนไหนที่ไม่รัก คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ ไม่เหมือนที่คิดอยู่ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจ ถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ วันไหนที่เธอแพ้ วันไหนที่ไม่มีคำชื่นชม มีแต่คำพูดที่คม ให้เธอต้องท้อใจ คนไหนที่ไม่เห็น คนไหนที่ไม่มองลึกข้าง
สวัสดีครับมาชมรีวิว เครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony W77AV นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo AUX ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีแล้วนะ ตัวนี้เสียงออกครบ 5.1 ด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์นี้นะครับ จะมีระบบ 5.1 นะ ภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีหน้าจอสดใสชัดเจน ชัดเจนมากตัวนี้นะครับ สีฝาครอบเก็บสีให้ใหม่นะ มาดูด้านข้างกันก่อนนะครับ ทำให้ ดูดีขึ้นนะครับ สีใกล้เคียงของเดิมนะ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ volume ของมันนะ เป็น volume เทียบนะครับ ใช้กันได้พอดีเลยนะ นี่คือด้านหลังของเครื่องนะครับ เสาอากาศ FM เสียบสัญญาณที่ช่องนี้นะครับ AUX อยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Line out Line out สามารถต่อออกเครื่องเสียงอื่นได้ด้วยนะครับ ในโหมดบลูทูธนะครับ อันนี้ช่องลำโพงคู่หน้า อันนี้เป็นลำโพง center นะครับ อันนี้ surround ซ้ายขวา พัดลมระบายร้อนจะทำงานก็ต่อเมื่อเปิดเสียงดังๆนะครับ เกิน volume 15-16 ขึ้นไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันนะครับ เดี๋ยวเสียบ power ก่อนนะครับ เสียบสายไฟนะครับ หน้าจอ demo จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนมากครับ กด power รอรีเลย์ดังครับ
ชีวิตเรานะครับดูแลคุณผู้ฟังต่อจากดีเจแบงค์ภูมนทุกคืนวันพฤหัสและคืนวันศุกร์ที่
รีเลย์ดังก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ อยู่ในโหมด FM นะครับ
85.5 Good Time Radio Maximum Hit Music Station
เดี๋ยวมาฟังระบบคู่หน้าก่อนตัวนี้ผมจะแถมรีโมทไปให้ด้วยอันนึงนะ
ถึงจะเป็นปีดียังไงนะคุณผู้ฟังครับบางทีการรักของขับก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นในยุคสมัยนี้นะครับนะก็ต้องเตรียมกระปุก save กันไว้ก่อนนะครับ
เป็นรีโมทไม่ตรงรุ่นนะแต่ใช้งานได้ครับ เปิดปิดแล้วก็ volume นะครับใช้งานได้แน่นอนครับ
แล้วเขาบอกว่าร่างกาย
นี่นะครับ volume ดีไม่รวนนะ
กระปุกเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการสร้างกล้ามเนื้อนะเพราะว่าถ้าอายุเยอะเนี่ยกล้ามเนื้อจะยิ่งสลายไปพร้อมกับกระดูกเลยนะครับ
ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วทุกปุ่มเลยนะครับใช้งานได้ทุกปุ่มเลย ไฟ stereo ติดครับ สีแดงตัวนี้นะ
มันจะทำให้เราไม่ ระบบระบายความร้อนอย่าง
นี่นะครับ ไฟ stereo ติดทุกสถานีเลยนะ ถ้าอยากให้เป็น auto นะครับ ต้องมากดตัวนี้ให้เป็นขึ้นคำว่า auto อย่างเงี้ยนะครับ หมุนทีเดียวเขาจะล็อกขึ้นให้ นี่นะครับ ถ้าไม่อยากต้องการ auto หมุนเองนะครับ กดตรงนี้ให้เป็น normal นะครับ นี่นะครับ เป็น normal ก็จะหมุนขึ้นเองนะครับ
รถของตนเองเบื้องต้นได้ง่ายๆใน
นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา test บลูทูธกันนะครับมา
8 จุดสำคัญดังนี้
test บลูทูธนะครับ
3.
กดฟังก์ชันไปที่ฟังก์ชัน CD นะครับ นี่นะครับ ฟังก์ชัน CD นะ แล้วก็มาเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ กดไปที่หน้าบลูทูธโทรศัพท์นะ นี่นะครับ กดคำว่าค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเจอคำว่า BT 5.0 Audio นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วมันเลยเชื่อมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาฟังเพลงนะครับ เปิด power กดเสียงในโทรศัพท์ให้สุดเลยนะ อันนี้ฟังแบบคู่หน้าไปก่อนนะครับ EQ สำเร็จรูปจะอยู่ตามนี้นะครับ เมนู 1 แล้วกดเลื่อน เมนู 2 แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ถึงเมนู 4 เลยนะ สมมุติถ้าชอบล็อกนะครับ กด Enter เลย ปรับ EQ เองนะครับ ตัวนี้ปรับได้ 5 แบนด์กดปุ่มซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนเอานะครับ
ความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา
เสียงก้องกังวานครับ
ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา
เดี๋ยวมาฟังเสียงแบบ 5.1 นะ ต้องกด Pro Logic ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ Pro Logic เราต้องมาปรับเสียงใหม่นะครับ
หยุดที่เธอ
เสียงจะออก center และ surround นะครับ เสียงร้องส่วนใหญ่จะไปออกที่ center นะครับ เสียงก้องกังวานจะออกที่ surround นะ
หยุดเคลื่อนไหว
นี่นะครับ
ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เมื่อหยุดไปกี่ห่วงนาที
เดี๋ยวผมจะ test
ฉันหัว
การเล่นหนังนะครับ มา test หนังกันนะครับ ผมจะ ดูหนัง 5.1 นะ แต่การเล่นหนังนะ ผมก็จะ ปรับเสียงหน่อยนะครับ โดยเน้นเสียงกลาง ให้มากขึ้นนะครับ
Just go to the back gate.
Take cover!
Go! Follow me! Go! Go! Stand down! Hey, Sentinel! Director, what is going on? What do you think you're doing?
I am a Prime. I do not take orders
ดูหนังฟังเพลงเสียงก็หึมเลยนะ แจ่มมากๆผมบอกเลยนะครับ จบในตัวเดียวนะ ที่อยากดูหนังและฟังเพลงด้วย ฟังเพลงก็เพราะตัวนี้ฟังคู่หน้าเพราะมาก นะครับ หรือว่าจะเอาไปฟัง 5.1 ก็เพราะมากเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ